จะ
จะ
ทำอย่าง
ทำ อย่างไร ดี
รอเอาเราไม่เอก
เล่า ตอบว่า เรามา ผูกตีน <laughs> กัน
ติด
ติดกัน
สอเอีย
เสียเถิด หนู
กบ
กบ
กออกอก็
ก็ ก็
หอเอนอเห็น
เห็น
เห็นดี
ดีด้วย ต่อมาหนูและกบไป
จอเออ
เจอบึง <coughs> ขอเอาเขาไม่โทเข้าเข้ากบดีใจมาก
เก่ง รออีบอ
<coughs> เลย รีบรีบกระโดด ลงไป ว่ายน้ำเล่น
ฟออายอฝายไม่เอก
ฝ่ายหนู ก็
ตอออกงอตองไม่โท
ต้อง
ต้อง
ลอย
คออ
คอ อยู่ในบึงไม่
ชออาชาไม่โท
ช้า <coughs> ก็
ขออาดอ
ขาดใจ ตาย
หนูตายเลย
<laughs>
ขณะนั้นเอง
ขณะนั้นเอง
เหยี่ยว
เหยี่ยว
ตัว
ตัวหนึ่งบินผ่านมา
ลอแอแล
แล้ว แล
แล
เห็นหนูตายในน้ำ ก
ก็บิน
็บิน
ชอโอบอ
โฉบ
ลออกงอ
ลง มา จับหนู
อเอา
<coughs> เอาไปกิน กบ
ก็
ก็ <laughs> ลอออก
ยอ
ยอลอยลอย ต่ออีดอติด
ติด
ติดเชือก
เชือก
ขึ้นไป เป็นอาหารของเหยี่ยวด้วย
อีก
<coughs> อีก ตัวหนึ่ง
ตก
ตก
ลง
ลง ก็ตาย ทออะ
งอทางไม่โท
ทางโททางคู่